วันนี้จะมารีวิวรถนะครับ สเปคแคปยกสูงนะครับ Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัยนะครับ จะมี เอ บี เอส มี Airbag แล้วก็มีระบบการลื่นไถลมีอะไรครบครันเลยนะครับ ตัวนี้ครับเรามาดูกันครับว่าออปชันที่ติดรถมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับโฉมก็คือออกแบบใหม่หมดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไบ แอล อี ดี นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ มีพร้อม Daylight นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ มาดูครับกระจังหน้าก็ออกแบบใหม่หมด เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์อีซูซุโครเมียมตัวนี้ครับ สลับดำกับบอลนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้นะครับจะให้ดูนะครับว่าตัวนี้เป็น ก้านปัดน้ำฝนแบบออกแบบใหม่ก็คือแบบ built-in นะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ก้านแบบนี้เลยครับ ครับ คู่กับยาง Bridgestone นะครับ จากโรงงานแบบนี้ครับ มีจานดิสเบรกนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ เบรกได้แม่นยำนะครับ นุ่มหนึบนะครับ สำหรับกระจกข้างตัวนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะครับ เป็นบรอนซ์นะครับ กับดำ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ที่ตัวนี้ให้ครับ บันไดข้างพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝาถังนะครับ ซึ่งเปิดจากข้างในนะครับ สามารถเปิดตัวนี้ได้ ใช้ดีเซลนะครับ บี ยี่สิบ บี สิบ และดีเซลธรรมดาได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาหามแหนบก็คือแหนบตัวนี้จะอยู่เหนือเพลาให้นะครับ มาดูไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบใหม่หมดครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Duo Sonic นะครับ สวยงามมากครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ Built-in จากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็จะมี กล้องหลังให้นะครับ นะครับ พร้อมเลยครับ สัญลักษณ์ Isuzu เกรด Z นะครับ ตัวนี้ครับ ออกแบบใหม่หมดครับ เราจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังให้นะครับ ผมจะเปิดภายในนิดนึงนะครับ ผมมาดูนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ช่องแคปนะครับเปิด ก็เปิดมาก็คือกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ มีที่เก็บ เครื่องมือแม่แรงให้นะครับ นะครับ ถือว่านั่งสบายตัวนี้ครับ ปิดก่อนนะครับ ปิดก็นิดเดียวครับ แน่นนะครับ แน่นหนึบนะครับตัวนี้ครับ มาดูภายในกันครับ ผมจะมีตั้งแต่แผงข้างนะครับแต่แบบนะครับนี่ครับ piano black นะครับ เป็นท่านล็อกกระจกไฟฟ้า ตัวนี้มีพิเศษคือพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับบานตัวนี้คือบานปรับตัวบานกระจกได้ด้วยครับ พร้อมเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ ออกแบบใหม่หมดทรงสปอร์ตนะครับ เบาะก็จะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นี่ครับ หรือว่าจะเลื่อนลงก็ กดลงได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนลงก็กดลงนะครับ นะครับ ภายในพิเศษนะครับ คือคอนโซลนะครับหรูหรานะครับ บุนุ่มอย่างดีนะครับ ตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ ออกแบบใหม่หมดนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอพิเศษนะครับ คือจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ มีแอร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ มีเลขบอกเกียร์ที่หัวเกียร์นะครับ มี D มี R มี N แล้วก็มีพร้อมเลยครับ ตัวนี้ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังแท้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ครับ นี่ครับ มาตรวัดแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมเลย มีไมค์ดิจิตอลในตัวให้ด้วยนะครับ ครับ จะมีสัญญาณนะครับ ตัวนี้ครับ จะมีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ไม่แยงตานะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ และตัวนี้จะเป็นอันนี้ฝาถังน้ำมัน ซึ่งเปิดตัวนี้ปุ๊บ จะไปเปิดด้านซ้ายของตัวรถนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ จะมี กันขโมยให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ Security System นะครับ พร้อมเลยนะครับ สนใจนะครับ Space Cab Hi-Lander ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ เอ่อ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือสนใจติดต่อ Facebook somnuekisuzuonline YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ขอบคุณมากครับ ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ